สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศพาไปกินอาหารมังสวิรัติที่เป็นอาหารเอธิโอเปียแถวสุขุมวิทซอย 3 กันนะคะ เดินเข้ามาในซอยก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ เป็นเหมือนกับโลกทางตะวันออกกลางอะไรประมาณนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์หรืออาหรับนะคะ จอดรถที่อาคารนานา เดินเข้ามาในซอยสุขุมวิท 3 ประมาณ 400 ถึง 500 เมตร ร้านจะอยู่ทางขวามือ ด้านในเป็นการประดับตกแต่งแบบเอธิโอเปียแบบแอฟริกัน ส่วนนี้คือเมนูอาหารมังสวิรัติมีให้เลือกเยอะพอสมควรนะคะ วันนี้จะเลือกกินที่เป็นคอมโบ จะได้กินหลายๆอย่าง เพราะไม่รู้จะสั่งอะไรดีค่ะ นั่งรออาหารชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ คนที่มากินส่วนใหญ่จะเป็นคน local หมายถึงว่าเป็นคนทางฝั่งของแอฟริกันนะคะ วันนี้มาคนเยอะทีเดียว และนี่คือหน้าตาของอาหารที่สั่ง จะมีหลายอย่างนะคะอยู่เพราะเป็นคอมโบ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นถั่ว เพราะเป็นอาหารมื้อมังสวิรัติ จะมีถั่วเขียว ถั่วเลนทิล แล้วถั่วอะไรอีกอย่างหนึ่ง แต่ละถั่วก็จะรสชาติที่แตกต่างกัน อย่างถั่วเขียวรสชาติก็จะออก creamy creamy ส่วนถั่วสีเหลืองนี่ไม่ทราบถั่วอะไร ก็จะเป็นออกเผ็ดๆนิดนึงนะคะ ส่วนถั่วสีส้มนะคะ รสชาติจะออกเผ็ดๆ ส่วนสีเหลือง รสชาติก็จะเป็นจืดๆนะคะ แล้วก็จะมีผักที่เป็นสลัดก็คือมะเขือเทศ ใส่มากับมะนาว แล้วก็หัวหอมแดง พริกสด ส่วนอีกเมนูผักก็คือจะเป็นกะหล่ำปลีกับแครอท และที่เห็นนะคะ ถั่วฝักยาวกับแครอท ผักอันนี้ก็อร่อยค่ะ แต่ไม่รู้เขาเอาไปทำยังไง ส่วนอาหารชุดคอมโบนี้นะคะ เขาจะวางไว้อยู่บนแผ่นแป้งที่เราเรียกว่า sourdough แผ่นแป้งนี่ก็คือจะออกเปรี้ยวๆเนาะ แต่ว่าถาดนี้ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ
ตอนเริ่มกิน กินจากแผ่นแป้งแล้วก็กินกับถั่วแล้วก็ผักต่างๆนะคะ แต่พอกินไปสักพักนี้เริ่มอิ่มมากแล้วค่ะ เลยต้องหยุดกินแป้งแล้วมากินตัวพวกถั่วก่อนนะคะ ไม่งั้นกินไม่หมด และนี่คือหน้าตานะคะ หลังจากที่กินเสร็จอาหารเหลือประมาณนี้ค่ะ
ตอนออกมาจากอาคารจอดรถนะคะ อาคารนานา เห็นเป็นคล้ายๆซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ มีร้านอาหารหลายร้าน ก็ว่าขากลับจะแวะนะคะ ทีนี้พอเสร็จจากอาหารที่เป็นแอฟริกันแล้วชื่อร้านเทแล้วนะคะ ก็เลยแวะขึ้นมาที่นี่ ขึ้นมาชั้น 2 ก็จะเห็นบรรยากาศเป็นร้านแบบชาวอียิปต์นะคะ อาหารเขาก็มีน่าทานหลายอย่าง ถ้าใครชอบทานอาหารมังสวิรัติก็มีนะคะ อย่างฟาลาเฟล หรือว่าใบ เขาเรียกว่า vine leaf อะค่ะ ที่เป็นใบองุ่นแล้วก็ห่อด้วยข้าว ไม่ใช่สิคะ เอาข้าวห่อด้วยใบองุ่น ถ้าใครชอบนะคะ ที่นี่เขาก็มีหลากหลายเมนู แต่เป็นเพราะว่ากินมาแล้วอิ่มแล้ว ก็เลยจะมาลองชาอะไรที่เป็นแบบ ของชาวอาหรับบ้างนะคะ ถ้าใครชอบบรรยากาศ การจัดสถานที่ตกแต่งสะอาดสะอ้านนะคะ ก็มานั่งได้นะคะ ที่นี่จะอยู่ที่ชั้น 2 มีอีก 2-3 ร้านนะคะ แต่จำไม่ได้แล้วข้างใต้ดินจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ เขามีอยู่หลายเมนูเหมือนกันนะคะ เลือกไม่ถูกขนาดจะหาเครื่องดื่มมาดื่ม ตอนแรกเห็นคนข้างนอกเขานั่งกินเป็นกาแฟของคนอาหรับอะค่ะ ที่มันจะเป็นคล้ายๆแก้วต้มหม้อเล็กๆนะคะ และจริงๆแล้วเขาต้มบนทรายอะไรประมาณอย่างนั้นเนาะ แต่ว่าตัวเองไม่กินกาแฟก็เลยจะสั่งเป็นพวกชามานะคะ แล้วที่นี่ก็มีขนมแบบชาวอาราบิกนะคะ หรือคนอาหรับกินจะออกเป็นชิ้นเล็กๆสี่เหลี่ยม ถ้าใครชอบก็มาเลือกได้นะคะ ส่วนที่สั่งมาจะสั่งเป็นขนม คล้ายๆกับเป็นนมเป็นครีม แล้วก็มีขนมปัง แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยถั่วพิสตาชิโอ แล้วก็ถั่วอะไรอีกสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็แนะนำนะคะ ดื่มกับชาหรือว่ากาแฟอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะเขามาเสิร์ฟชาแล้วนะคะ ชานี้เป็นชานมผสมก็เรียกว่า herb นะคะ ออกจะเป็นแบบครีมครีมมันๆ คล้ายๆ ไม่แน่ใจว่าใส่เนยไหม แต่อาจจะไม่ได้ใส่นะคะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าใครชอบนะ มันจะไม่ได้มีความหวานจะออกเค็มนิดๆ ปะแล่มนิดๆนะคะ หน้าตาของชานมนะคะ จะเป็นประมาณนี้ก็แก้วใหญ่อยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาขนมว่าจะเป็นยังไง ก่อนไปดูหน้าตาขนมนะคะ นี่คือกาแฟนะคะ กาแฟของคนอาหรับเขาของคนอียิปต์เนาะ หม้อที่เห็นนะคะ เป็นหม้อกาแฟเล็กๆ เขาจะถามก่อนนะคะว่าเป็นกาแฟดำเอาหวานประมาณไหน เราก็เลือกความหวานได้นะคะ รสชาติก็จะเข้มๆนะคะสำหรับคอกาแฟก็น่าจะชอบ ก็มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของเขาค่ะ อาหารบนโลกก็มีหลากหลายของประเทศหลากหลายชาตินะคะ การกินอาหารใหม่ๆบ้างก็เป็นการเปิดโลกนะคะ ชิมรสชาติของอาหารของชาติต่างๆ ก็เป็นการเรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็เป็นการเรียนรู้รสชาติของอาหารประเทศอื่นๆด้วยนะคะ เป็นอะไรที่เปิดหูเปิดตาดีนะคะ ตอนนี้เมนูขนมกำลังจะมาเสิร์ฟแล้วนะคะ เมื่อกี้พูดตั้งแต่ตอนต้นนะ อธิบายไปแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาขนมที่พูดถึงนะคะ เมนูนี้นะข้างล่างที่เห็นขาวๆนั่นก็คือเป็นเกลือนะคะ เขาวางบนเกลือจะร้อนๆ ในถ้วยที่เขาใส่ขนมมาก็เป็นคล้ายๆหม้อดินนะคะ ซึ่งก็จะมีความร้อนพอตักขึ้นมาตอนแรกนึกว่าเป็นครีมเป็นนมอย่างเดียวนะคะ อย่างที่เห็นนะจะมีขนมปังอยู่ ถ้าใครชอบครีมมี่ความเข้มข้นอันนี้แนะนำค่ะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วแพรรี่ไม่ได้ชอบครีมมี่อะไรเยอะประมาณนี้นะคะ อันนี้ต้องแล้วแต่คุณชอบเลย เดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ อยู่ข้างล่างนี้เอง ในนี้ก็จะมีร้าน beauty ด้วยนะคะ ขายของเกี่ยวกับความงาม แต่ว่านี่คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ของที่ขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นของไทยก็เยอะนะคะ ก็เป็นคล้ายๆซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปของอาหรับหรือคนอาราบิกเนี่ยก็มีบ้าง แต่ที่แน่ๆเลยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบกินมะกอกเนี่ยในน้ำเกลือเนี่ยนะคะมะกอกดองเนี่ยที่นี่แนะนำนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปขวดเล็กนิดเดียวก็ราคาสูงอยู่เนาะแต่ที่นี่ขวดใหญ่เลยนะคะจำไม่ได้ว่า กี่กรัมนะคะ ราคาเนี่ยประมาณ 200 กว่าบาท ถือว่าราคาดีมากๆเลย ถ้าเกิดใครชอบกินมะกอกเนาะที่เป็นยัดไส้พริก หรือว่าจะเป็นยัดไส้แครอทอันนี้ก็เลือกได้นะคะ บรรยากาศในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีซอส มีเครื่องปรุงต่างๆ ที่เป็นของคนอาหรับนะคะ แล้วก็ของเอเชียเราก็มีนะคะ ของเกาหลีอะไรก็มีเหมือนกัน ใครไปสุขุมวิทนะคะ ก็ไปเที่ยวชมไปชิม ไปเลือกอาหารเมนูที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศก็ได้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ